ค่ะ สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านช่วงเช้าค่ะ คุณลูกค้าขาตากล้องมานี่เลย มาดูสีให้พี่นิดนึง รายการนี้เป็นเสื้อคาร์ดิแกนค่ะ คุณลูกค้าขา knitting หรือว่าจะเป็นไหมพรมก็ได้นะคะ เนื้อผ้าของเขาอาจจะผสมผสานกันนิดนึงค่ะแม่ค่ะ แล้วก็จะเน้นเป็นงานแขนยาวนะคะ100 กิโลกระสอบใหญ่มาก ดูโทนสี ดูโทนสี ดูโทนสีก่อนเลย อันดับแรก อากาศช่วงนี้นะแม่นะ สมุทรสาครช่วงเช้ากับช่วงเย็นถือว่าอากาศเย็นๆอยู่นะ ก็ถือว่าหนาว ก็ถือว่าหนาวแล้วก็จะมีเป็นฝนด้วยนะคะ บางพื้นที่อาจจะมีเป็นฝน สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทักทาย สอบถามเข้ามาได้ รายการแรกช่วงเช้า เป็นเสื้อไหมพรมหรือเป็นเสื้อคาร์ดิแกนเน้นเป็นงานผ่าหน้า คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะ อ๋อ ตัวนี้จะไม่เน้นผ่าหน้า ตัวนี้จะเน้นเป็นงานคอกลมนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นไหมพรม เป็นแฟชั่น เป็นแฟชั่นนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นแฟชั่นไหมพรมนะคะ ราคา 6,500 บาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 350 ถึง 380 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ประมาณการเท่าไหร่นะคะแพร 11 บาทเท่านั้นแม่ 17 บาท ต้นทุนต่อชิ้น 17 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับหมวดนี้คุณลูกค้าขา100 กิโลนะ ไลฟ์นี้จำนวนชิ้นจะเยอะๆนิดนึง ขออนุญาตไปเร็วๆนะแม่นะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันพุธที่สดใสค่ะ คุณลูกค้าขาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย โอ้โห กระสอบใหญ่มาก กระสอบใหญ่จริงค่ะ คุณลูกค้าขา 6,500 บาทเท่านั้นดูค่ะ เป็นแฟชั่นประมาณนี้นะ หลักๆก็จะเน้นเป็นงานคอกลมคอวีนะคะ คุณลูกค้าขาติดมาหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นคอคล้ายๆกับคอวีเล็กๆน้อยๆนะคะ สวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาค่อนข้างจะยืดได้เหมือนกันนะ อากาศช่วงนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาจะหนาวก็ไม่หนาวจะร้อนก็ไม่ร้อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งรายการเลยนะคะนำเสนอเลยค่ะ ขายดีเราอยากบอกต่อกันเลยทีเดียว กระสอบใหญ่มาก ใหญ่จริงใหญ่จัง สวัสดีคุณลูกค้า7ที่นั่ง ช่วงเช้าๆสนใจรายการนี้ CF ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะอู้ตัวนี้น่ารักค่ะ ตัวนี้น่ารักเป็นแฟชั่นมาเลยค่ะ เป็นแฟชั่นประมาณนี้ ต้นทุน 17 บาท ขาย 80 ขายตัวละ 100 120 199 คุณลูกค้าค่ะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เน้นจำนวนชิ้นค่อนข้างเยอะๆนิดนึงนะแม่นะจำนวนชิ้นจะเยอะๆอ่ะ GU ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ GU ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า 9 ที่นั่ง GU สีม่วงตัวนี้สวยเลย แล้วก็เนื้อผ้าตัวนี้จะไม่หนาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็จะเน้นเป็นงานคอกลมใส่ตัวเดียว คอกลมคอวีนะ ใส่ตัวเดียวเข้ารูปเข้าทรงด้วย มีแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คะเข้ากันไปนะคะ สนใจกระสอบนี้ก็ได้ตามรีวิวนี้เลย งานญี่ปุ่นตัวนี้ก็จำนวนชิ้นจะเยอะราคาก็คุ้มสุดประหยัดด้วยนะคะ ก็โทนสีก็จะเรียบๆมินิมอลมินิใจด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะไปต่อค่ะวิสวยเลย สวยได้ใส่ได้สไตล์โดน เป็นแบบตาข่ายบางๆ เป็นแฟชั่นประมาณนี้ก็ได้ ใส่กับสายเดี่ยวหรือจะเป็นเกาะอกด้านในก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาแบบนี้ก็ดีไปต่อกันรัวๆโดนๆกันเลย สนใจ CF ด่วนๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ9ท่านนะตอนนี้ F ด่วนๆได้เลยค่ะแม่ สีดำอุ๊ยแพรสีดำกับสีเมื่อสักครู่นี่เหมือนกันเลยนะ
คล้ายๆเลยค่ะ แต่ว่าไปแล้ว
ไปแล้วใกล้เคียงกันเลยค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าอาจจะเป็นแบบเดียวกันก็ได้ ตัวนี้สีดำค่ะ คุณลูกค้าขาสวยมากใหม่เลยใหม่จริงใหม่จังนะพี่ขอคนนึงได้ไหมคะรบกวนมาดูแบรนด์ตรงนี้ให้พี่นิดนึงนะคะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าแบบว่าจะได้ดูแบรนด์ด้วยสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลถามว่าไซส์ประมาณไหนคุณลูกค้าขามีตั้งแต่ไซส์ S และไซส์ M โอ้โห ยืดได้เยอะมาก คุณลูกค้าขาเป็นไหมพรมแขนยาว ไม่เน้นผ่าหน้าแม่ เน้นเป็นงานคอกลม คอวีคอแฟชั่น คอประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเอาง่ายๆ เน้นเป็นคอแฟชั่นนะแม่หนาตัวนี้เป็นแฟชั่นผ้าร่องค่ะ คุณลูกค้าขาไปต่อค่ะ จะดำก็ไม่ดำ จะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินสำหรับตัวนี้สวยเหมือนกันโอ้โห 6,500 บาท ซื้อเยอะลดเยอะค่ะแม่ ซื้อเยอะลดเยอะสีดำค่ะ เป็นแฟชั่นคล้ายๆผ้าล่อง สวยเลยค่ะดำเรียบๆคุณลูกค้าขาขออนุญาตยืดนะแม่นะ ยืดได้ค่อนข้างเยอะลูกค้าค่ะ เหมือนเล็กไหมพรมนะแม่ ใส่แล้วจะสวยแล้วก็เข้ารูปด้วย เหมือนเล็กแต่ไม่เล็ก เหมือนย้วยแต่ไม่ใช่ผ้าย้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยืดได้เยอะนะแม่ ตอนนี้นะเขาอยู่ประมาณไซส์ XL เกือบ XXL แล้วนะ แต่ใส่จริงๆก็ประมาณไซส์ M ไซส์ L เข้ารูปเข้าทรงผ้าไม่ยืดไม่ย้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรายการค่ะ ขายกันหนาวอยู่แล้ว ขายแฟชั่นอยู่แล้ว เอาไปคะได้เลยค่ะแม่100 กิโล ขายรัวๆ ขายมันๆ 6,500 บาท ต้นทุนเหลือ 17 บาท 17 บาทอีหลีค่ะ 17 บาทอีหลี 17 บาทเท่านั้น เป็นเพียงประมาณการ 17 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ต้นทุน 17 บาท ได้เกรด A ด้วย ได้มินิมอล ได้มินิใจด้วย ได้งานญี่ปุ่นสวยๆด้วย ได้รูปทรงและสไตล์ที่โอเคด้วย โอ้โห สวยอะคุณลูกค้าขาใหม่มาก สวยด้วย ใหม่ด้วย แล้ว two-tone 2สีค่ะ คุณลูกค้าขาสีดำกับสีน้ำตาลสวยๆเลิศๆไม่ F ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เซ็ตแบน
ขอเซตแบรนด์ค่ะ ขอเซตแบรนด์มาเลยจ้า
ยูนิโคค่ะ
ขอเซตแบรนด์ตัวนี้เป็น Uniqlo ไซส์ L ค่ะแม่ Uniqlo 17 บาท โอ้โห ทำไมสีสวยจัง
สวย
ดูแพงมาก ดูแพงแล้วดูราคาแพงมากคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ ไซส์ประมาณไซส์ L Uniqlo ค่ะ Uniqlo สีม่วงเป็นแฟชั่นผ้าร่อง ร่องก็จริงนะแม่ ไซส์ S ได้ไซส์ M ได้ หนูพาไป L นะ โอ้โหคุณลูกค้าดูแม่ไม่เล็กนะจ๊ะคุณลูกค้าคะซ่อนรูปนะบอกเลยนะเข้ารูปเข้าทรงแล้วไม่ย้วยนะกลับมาเป็นประมาณไซส์ S ไซส์ M เหมือนเดิมนะคะ
GU
GU ค่ะตัวนี้เป็นของ GU ค่ะแม่เท่าที่เจองานญี่ปุ่นนะเราก็จะเป็นแบรนด์ fast fashion ของเราอยู่แล้วนะคะจะเป็น GU บ้าง Uniqlo บ้างนะแม่นะอุ้ย GU ตัวนี้สวย
สวย
น่ารักมากสีขาวแล้วแฟชั่นประมาณคล้ายๆลูกไม้นะคะตรงแขนของเขานะคะไปต่อที่ GU ค่ะเป็นแฟชั่นผ้าร่องค่ะแล้วก็โทนสีน้ำตาลนะไปต่อที่ GU ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยเหมือนกัน
บิวตี้ยัง
Beauty Young ค่ะตัวนี้เป็นของไซส์ S ค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์ S นะคะอุ้ยตัวนี้สวย
สวยเนาะ
โนใส่กับอะไรดี
ใส่กับกางเกงขาสั้นก็ได้
ขาสั้นก็ได้ใส่เป็นแฟชั่นหรือจะใส่เป็นกางเกงคล้ายๆกับ
ใส่กับเลกกิ้งก็ได้
ทรงลุงก็ได้
กระโปรงเทนนิส
ได้หมดโอ้ได้หมดค่ะ
ใส่ อันนี้ซาร่าค่ะ
ซาร่าจากคุณลูกค้าค่ะแบรนด์ของเรานะซาร่าซาร่ามากันโลโล
แก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะคุณลูกค้าค่ะสีม่วงนะแก๊ปสีม่วงเลิศเลิศ Uniqlo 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 ต้นทุน17
โคค่ะ
บาทซาร่า17 บาท
ยูนิโคลค่ะ
นะลูกค้าค่ะ GU 17 บาท
ยูนิโคล
Uniqlo นะลูกค้าค่ะ Uniqlo 17 บาท
H&M ค่ะ
H&M 17 บาท H&M 17 บาทน่ารักมากด้านหน้าค่ะด้านหลังค่ะเป็นแบบสายแฟชั่น
ตัวนี้น่ารัก
โอ้โห เลิศจ้าบอกเลยจ้า
อันนี้แบรนด์
อันนี้ GU ค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของ GU นะคะคุณลูกค้าขา GU ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
WA
WA 100 กิโลนะแม่กระสอบประมาณนี้ กระสอบประมาณนี้100 กิโลแล้วจำนวนชิ้นนะคุณลูกค้าขาเน้นย้ำนะ350ถึง380 ชิ้น
ยูนิโคล
ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้จำนวนชิ้นที่เยอะๆแนะนำเป็นงาน WA ของเราค่ะคุณลูกค้าขาเยอะจริงแล้วก็ราคาสุดประหยัดด้วย Uniqlo อุ้ยตัวนี้อุ้ย
ละมุนมาก
สวยอ่ะ คุณลูกค้า ผู้ดีมาก น้ำ
สวยเนาะ
โน ใส่สายเดี่ยว
ได้
ด้านใน Uniqlo จ้า
ยูนิโคลค่ะ
Uniqlo จ้า Uniqlo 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 คุณลูกค้าสีดำเรียบ
ซาร่าค่ะ
ซาร่าจ้าอุ้ยทำไมแบรนด์ fast fashion มาเลยจากซาร่าจ้าคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะแบรนด์จะเยอะๆนิดนึงแม่เพราะว่าตัวนี้เรานำมาจากงานญี่ปุ่นเลยนะคะไปต่อที่เอิร์ธอีกสักหนึ่งตัวค่ะเอิร์ธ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 ค่ะคุณลูกค้าค่ะแบรนด์รัวบ้าง
เอิร์ธค่ะ
ด้านหน้าด้านหลังเนื้อผ้าจะมีตัวนี้เป็นไหมพรมจะมีตั้งแต่ไหมพรมบางไหมพรมหนานะแม่นะแต่ว่าไม่ได้หนาเถอะทะนะแม่จะเป็นไหมพรมที่สามารถใส่ช่วงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาหน้าฝนหน้าร้อน summer สามารถสวมใส่ได้เลยจะไม่ใช่ผ้าหนานะแม่นะเน้นย้ำน้ำพี่ได้อีกแล้ว
ไม่สวย
หวานจริง หวานกว่าลอดช่องวัดเกตก็ตัวนี้แหละแม่บอกเลยเลิศมากสวยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสนใจ CF ได้เลยค่ะ 6,500 เท่านั้นเองคุณลูกค้าค่ะอุ๊ยมีแต่ตัวงามๆน้ำพี่ได้อีกแล้ว
น่ารักมา
ตัวนี้พี่ว่าน้ำใส่ได้
ได้
เขาเหมือนเล็กเขาประมาณไซส์ M เฉยๆแต่จริงๆแม่เขายืดได้เยอะอุ้ยขอไซส์เดบอตัวนี้ขอไซส์เดบอ ได้เลยได้เลยได้เลยนะเขียวกับเหลืองได้เลยนะไลฟ์นี้คุณลูกค้าขายขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะช่วงเช้ามี2รายการช่วงบ่ายเรามีอีก2รายการนะแม่นะฟังไม่ทันยังไงสามารถทักหาแอดมินโดยตรงได้นะแม่นะแต่เนื้อผ้าหลักๆเราก็จะเป็นไหมพรมนะแม่นะไหมพรมที่ไม่คันไม่คายใช่ไหมคะ
ใช่
ไหมพรมที่ไม่ใช่คันไม่ใช่คายนะแม่ไหมพรมจะดีโอ้โห เอาจริงได้ปะ อุ้ยได้ไหม้
ได
ได้หนู
ใส่เป็นคลุมก็ได้หรือใส่จะปิดเลยก็ได้
อุ้ยน่ารักค่ะแขนยาวน่ารักมากใส่เป็นคลุมก็ได้แต่หลักๆของเขาจะไม่เน้นเป็นผ่านะแม่นะก็จะเน้นเป็นงานสวมนะคะไปต่อที่สีดำค่ะไปต่อที่ two-tone 2สีแล้วตัวนี้เป็นป้ายมือหนึ่งค่ะแม่ป้ายห้อยมือหนึ่งตองแต่งมาเลยนะคะไปต่อเรียบๆเลยจ้า เดี๋ยวเราจะให้คุณลูกค้าจะเป็นช่วงๆนะแม่นะบางช่วงก็จะเป็นแบรนด์บางช่วงก็จะเป็นแฟชั่นนะคะสำหรับช่วงนี้คุณลูกค้าค่ะเอาแฟชั่นไปก่อนนะแม่นะด้านหน้าด้านหลังคอวีสีสวยแต่ว่าพี่ชอบสีมาก
สีแบบ
สีแบบ two-tone แบบใส่กับอะไรก็ได้อะ
สีกำลังดีเลยอะ
เนาะสีกำลังดีอะ
เข้ากับบ้านเรามาก
เข้ากับบ้านเราแล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับบ้านเราด้วยโทนสีก็จะเป็นเรียบๆมาแม่สีดำสีน้ำตาลสีแบบว่า ชมพูอ่อนๆที่แบบโทนสีอ่อนๆค่ะน้ำโอ้โหน่ารักน่ารักน่ารักบอกได้คำเดียว CF ได้เลยค่ะ 6,500 บาทเท่านั้นจ้ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะคุณลูกค้าขา Uniqlo ค่ะ ไปต่อค่ะ
H&M
H&M ค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นผ่าหน้านิดนึงนะแม่นะตัวนี้เป็นของ H&M ค่ะลูกค้า5ที่นั่งนะตอนนี้สนใจ
GU
F ได้เลยค่ะแม่โอ้โห GU จ้า GU ค่ะ มาเลยเด้ออะไรไม่จ๋าไปต่อค่ะถ้าไหนที่ไม่เป็นแฟชั่นเดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วๆสวยเหมือนกัน
อุ้ยนี่น่า อันนี้น่ารักมาก
อุ้ยตัวนี้
แขนพองๆเหมือนที่เอาใส่เลย
อ๋อเหมือน ใกล้เคียงแต่ว่าพี่ว่าใส่เป็นคลุมก็ได้แต่ว่าใส่ตัวเดียวก็ดีนะคะน้ำเราแมทใส่อะไรก็ได้ใส่กางเกงยีนขาสั้นก็ได้ตัวนี้ก็แฟชั่นเป็นคอวีด้านหน้าค่ะแม่ด้านหลังเขาเป็นแบบนี้แขนเขาจะเป็นเชิงปีกผีเสื้อก็ไม่เชิงแฟชั่นก็ไม่เชิงบอกได้อย่างเดียวผสมผสานอุ้ยน่ารักแล้วเนื้อผ้านุ่มนิ่มมากตัวนี้คุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มนิ่มมากขออนุญาตให้คุณลูกค้าดูแล้วใส่แล้วช่วงอากาศมีนาเมษาได้นะแม่
แต่ว่านั้นเป็นผ่าข้างล่าง ได้เลย
เพราะว่าเนื้อผ้าของเขานะไม่คันไม่คายนะ สำหรับหมวดนี้ค่ะสนใจก็ FF ได้เลยหรือคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะแม่สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางนะคะจะเป็นช่องทาง LINE ก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะหน้าเว็บไซต์ก็ดีค่ะแม่ขาหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok และ Instagram นะคะเอาง่ายๆโทรได้เลยค่ะแม่ขาบริษัทบัคของเรามีทุกอย่างนะเข้ามาดูได้เลยค่ะมีตั้งแต่หนังสือพิมพ์มือหนึ่งก็มีนะรองเท้ากระเป๋ามาหมดค่ะแต่รายการนี้คุ้มจริงคุ้มจังโอ้โหตัวนี้เป็นมีฮูด และเป็นกระเป๋าด้านหน้า2กระเป๋าและยืดได้เยอะขออนุญาตยืดให้คุณลูกค้าดูค่ะแม่ไซส์ L เราไม่ว่าโอ้โห คุณแม่คะสุรินทร์มาถึงโคราช โคราชมาถึงสระบุรี สระบุรีถึงบางบัวทอง บางบัวทองมาอีกนิดนึงค่ะแม่คะ โอ้
ถึงบัส
ถึงบักค่ะแม่ ถึงบักค่ะ บอกได้เลยค่ะ สวยเลย สวยเลิศสวยเขียวค่ะ แดงจ้า น้ำตาลค่ะ เลิศเลยค่ะ ไปต่อเลยนะแม่นะ อยากดูเรื่องรายละเอียดครบทุกอย่างนะแม่นะ สามารถเข้ามาดูหน้างานได้ค่ะ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ
Uniqlo ค่ะ
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง
ตัวนี้
5 โมงเย็นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆ เปิดทุกวัน Uniqlo จ้า ป้าดงามเนาะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo
เอาคือ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ Uniqlo Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
ฮะ
เบิร์ดค่ะ
พ่อเราบอก เอาอีกจักสองตัวเนี่ย เอาอีกจักสองตัวเนี่ยจะสั่นเอากลับขึ้นมา เอามาแขวนให้แน่ เอามาแขวนขึ้นให้แน่อ่ะลูกค้าค่ะส่วนที่เหลือยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบ Uniqlo 17 บาท GU 17 บาท Zara 17 บาท
ตัวนี้ GU ค่ะ
GU 17 บาท อะไรอีกคะน้ำค่ะ
ตัวนี้แฟชั่นน่ารักมาก
GU 17 บาท คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆ อันไหนที่เป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้นะแม่นะ อู้น่ารักจริง
มันจะเป็นแบบนี้ไหมน่ารัก
อู้น่ารักเนอะ
น่ารัก
หลักๆของเขาจะเป็นไหมพรมนะไม่เน้นผ่าหน้า อาจจะมีที่ผ่าหน้ามาบ้างนะแม่นะ
เหลือง
ติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้นะแม่นะอย่าเพิ่งจากไลฟ์สดเด้อหนูมีเองรายการพาไปสะบัดต่อ ไม่รอเลย สิถอดให้อยู่ค่ะ พี่ติ สิถอดให้อยู
กลัวพี่แอ๋วไม่คืน่ไง
จะถอดให้อยู่ค่ะ คุณพี่ตีค่ะ น้ำขึ้นไม้แขวนให้พี่แล้วก็เดี๋ยวพี่โชว์ตัวนี้ตัวสุดท้ายด้วยนะโอ้โหน่ารักมาก คุณลูกค้าค่ะ อีกหนึ่งรายการค่ะ อย่าเพิ่งจากไลฟ์สด100 กิโลด้วยนะแม่นะ100 กิโลน้ำรออยู่ค่ะน้ำค่ะ นะว่าใจเย็นๆนะบอกว่าใจเย็นๆตัวสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ คุณลูกค้าค่ะน่ารักมาก ราคา 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจ CF ได้เลยต้นทุน 17 บาทนะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น100 กิโลนะคะ เป็นเสื้อไหมพรมเน้นเป็นงานแขนยาวสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ขอบคุณค่ะ